ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่องนิยายYฟังฟินฟินช่องนี้มีแต่นิยายYสนุกสนุกนะครับ จากนี้ไปหัวใจเพื่อคุณ วันนี้เดินทางมาถึงตอนที่ 19 กันแล้วนะครับ ตอนที่ 19 นี้มีชื่อว่า คุณเป็นเมียผม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ รับฟังนิยายให้สนุกนะครับ
ผมพูดว่า ผมจะปกป้องคุณ มันก็เลยเชื่อ มีแต่คุณนั่นแหละ ที่ไม่เชื่อผม เดี๋ยวเย็นนี้ ผมจะไปส่งมันให้คุณเอง หายดีแล้วนี่ เอ๊ะ พูดอะไรของคุณน่ะ ผมจะไปทำงานต่อแล้ว ผมสะบัดหน้าหนี ทั้งที่หน้ายังแดงกล่ำอยู่อย่างนั้น เขาพูดจาหน้านิ่งๆ นึกอยากจะพูด ก็พูดออกมาตรงๆ แบบขวานผ่าซาก ไม่สนใจว่าคนฟังจะเป็นจะตาย เพราะคำพูดของเขา พอบทจะไม่พูดก็เงียบกริบ ไม่มองแม้กระทั่งหน้า คนคนนี้น่ากลัวพิลึก เจ้าตัวจ้อยล่อยของผมนี่ก็เหลือเกิน ไปติดอกติดใจอะไรเขานักหนา ทั้งที่ก็ไม่ได้ใจดีอะไรเลยสักนิด คนหน้าเดียวที่ดีแต่ทำหน้าร้ายๆไปวันๆ น้ำเสียงทุ้มต่ำที่แสนจะน่ากลัว ที่ได้ยินทีไรก็ขนลุกตลอด แล้วทำไม พอเวลานึกถึงข้อเสียของเขา เราต้องหน้าร้อนเผาขึ้นมาด้วยเล่า ต้องโกรธ ต้องเกลียดเขาสิ มันถึงจะถูก โบจุน เจ้าปอมกระโดดเกาะหางของแวนเนต สิงห์สีเงินขนสีเมฆของท่านประธานหน้าหล่อ ไปด้วยความซุกซน อย่างกับเกิดมาพร้อมกันกับเขา แกเกิดมาพร้อมกับโบจุนนะปอม ลืมไปแล้วหรือไง เฮ้ย ผมถอนหายใจยาวออกมา ตลอดทางที่เดินกลับมาถึงโต๊ะ ท่ามกลางสายตาเหลือบมอง ของทุกคนที่ผมเดินผ่าน กับสายตาที่ว่า ไอ้หมอนี่ ต้องมีซัมติงกับท่านประธานแน่ๆ ใช่ผมรู้ ว่าพวกเขา อาจจะกำลังคิดอย่างนั้น แต่ผมก็ไม่ได้สนใจคนเหล่านั้นเท่าไหร่ สนใจแค่คนข้างๆของผมนี่ ก็พอ มีอะไรเหรอคะหัวหน้า ผมส่ายหน้าพร้อมกับรอยยิ้มจางๆที่มุมปากเป็นคำตอบ รู้แหละว่าคุณวิมลเลขาคงไม่เชื่อหรอก แต่เธอแค่ไม่อยากเซ้าซี้ เพราะมันไม่สะดวกที่จะคุยเรื่องสัตว์เทวะ ในสถานที่ที่มี มนุษย์ธรรมดาปะปนอยู่ เวลาใกล้จะสิ้นเดือนอย่างนี้ ที่แผนกการเงินของเราจะดูคึกคักเป็นพิเศษ ทุกคนจะโหมงานหนักทำโอทีกันทั่วหน้า รวมทั้งผม และลูกสมุนทั้งสองคนด้วย วันนี้ผมจะอยู่ถึง2 ทุ่ม ขณะนี้เป็นเวลา5 โมงเย็นแล้ว ปกติจะเป็นเวลาที่ต้องเลิกงานเดินทางกลับบ้านแล้ว แต่วันนี้ ต้องมานั่งปั่นตัวเลข จนตาลายไปหมด ช่วง5 โมงเย็น มีเวลาเบรกย่อยอีก15 นาที ก็พอให้ได้พักสายตาหน่อย ผมเอนหลังนอนเอกเขนก ที่พนักพิงหลังของเก้าอี้ตัวเก่ง ที่สามารถเอนหลังพับเบาะลงได้ มากพอที่จะเหยียดหลังพักให้หายเมื่อย ก็นั่งหลังแข็งมาตั้งหลายชั่วโมงแล้วนี่นา ก่อนจะหลับตาพลิ้มลงพักดวงตากลมโตไว้ที่ใต้เปลือกตาสีไข่ ในหัวก็ฮัมเพลงโปรดไปเรื่อย บรรยากาศในตอนนี้เงียบสงบลงแล้ว เพราะพนักงานบางส่วน ต่างหิวโซ ลงไปหาข้าวกินที่โรงอาหารติดแอร์ที่ชั้น 4 ผมไม่ค่อยกินข้าวเย็นก็เลยสบายหน่อย แต่แล้ว ทันใดนั้นเอง จี้ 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 เฮ้ยตาเถนแม่งล่วงโอ ปอม เจ้าปอมตัวจ้อยของผม กระโจนเข้าใส่อย่างแรงกลางหน้าผาก มันกลับมาแล้ว สองเท้าเล็กๆของมันวางหมับเข้ากลางแสกหน้าของผมเลย ผมสะดุ้งโหยงด้วยความตกใจ แทบจะตกจากเก้าอี้ พอลืมตาขึ้นมากะว่าจะดุเจ้าตัวเล็กสักหน่อย ผู้ชายร่างสูงโปร่ง ยืนกอดอก เหยียดเรียวขาเต็มความสูง สองตาสีฟ้าคามเข้ม จดจ้องมองผมคิ้วขมวดกันเป็นปม คล้ายจะแปลกใจว่า ทำไม ผมถึงยังอยู่ที่บริษัท ยังไม่กลับเหรอ ผมอยู่โอนะครับ หน้าหล่อๆสะบัดหนีไปต่อหน้าต่อตา ก่อนจะก้าวขายาวเดินเข้าไปในห้องทำงาน อย่างเงียบเชียบและเงียบกริบ ไม่พอใจเราเหรอ แปลกคนจริง ปอม อย่าซนนักได้ไหม เดี๋ยวทำงานเสร็จ กลับบ้านกัน เข้าไปข้างใน ลิ้นชักโต๊ะนี้ก่อนนะ เร็วเข้า ผมกดเจ้าตัวจ้อย ลงไปในลิ้นชักโต๊ะทำงานอย่างทุลักทุเล ก็มันไม่ยอมอ่อนข้อให้ผมเลยช่วงนี้ ก็ตั้งแต่ คืนนั้น ปอมก็ดื้อมาก เอ้า นั่นไง เจ้าปอมกระโดดย้อยออกมาจากลิ้นชัก แล้วหายจ้อย เข้าไปในห้องของอัลกาลาฟาคลามอย่างรวดเร็ว อย่างกับ มัน ไม่ใช่ตัวมันเลย เหมือนพลังชีพ เพิ่มมากขึ้นเหรอ จริงดิ เจ้าปอมอะนะ ดูแข็งแรง มากขึ้นด้วย ผมเลือกที่จะไม่ตามมันเข้าไป ปล่อยให้มันเข้าไปป่วนข้างในห้องของท่านประธานตามใจชอบ คงจะอยู่ได้แหละ เพราะเพิ่งไปด้วยกันมา อีกอย่างตอนนี้ ก็หมดเวลาพักเบรกของพนักงานทุกคนแล้ว พวกเขาทั้งหลายต่างทยอยกันกลับเข้ามาทำงาน เสียงเจ้ยแจ้วก็เริ่มตามมา พวกผู้หญิงเม้ามอยกันเรื่องอาหารที่เพิ่งไปกินมา เรื่องแม่ค้า ที่ร้านค้าในโรงอาหาร เรื่องของพนักงานของแผนกข้างๆ และอะไรอีกมากมายสัพเพเหระ กว่าที่เสียงอื้ออึงจะสงบลงได้ ก็กินเวลาไปเกือบครึ่งชั่วโมง ผมก้มหน้าก้มตาพิมพ์เอกสาร คีย์เข้าระบบด้วยเรียวนิ้วมือรัวเร็ว เป็นพนักงานธรรมดานี่ก็ดีเหมือนกัน ได้ทำแต่งานที่เป็นแค่ส่วนของตัวเอง พอเสร็จแล้วก็นั่งพักผ่อนตามอัธยาศัย รอเวลา เพื่อจะเลิกงาน แค่รีบทำให้เสร็จ ก็ได้กลับบ้านแล้ว พรุ่งนี้ก็ ไม่ต้องอยู่โอ ผมวางมือ ที่แสนจะเหนื่อยล้าเต็มที หลังจากที่พิมพ์งานเสร็จ พร้อมกับเสียงโทรศัพท์ตั้งโต๊ะที่ดังขึ้นพอดี จะเลิกงานอยู่แล้ว ยังจะ สวัสดีครับ รัชพล รอกลับบ้านพร้อมผม พูดจบ ก็วางสาย เผด็จการ ผมเหลือบมองเข้าไปในห้องของท่านประธาน ผู้บริหารสูงสุดด้วยดวงตาวาวโรจน์ สายตาซอกแซก เล็ดลอดเข้าไป ทางช่องบานเกล็ด สักพักหนึ่งก็มีมือของใครบางคน ลอบเปิดช่องบานเกล็ดหน้าต่างให้กว้างขึ้น เหมือนรู้ใจ เอ๊ะ หรือว่ารู้จริงๆอะ ทันใดนั้นเองสายตาของใครอีกคน ก็เหลือบ ลอดช่องบานเกล็ดหน้าต่างมาจากโต๊ะทำงาน ที่อยู่เกือบจะตรงกันข้ามกันพอดี ด้วยความห่างเพียงแค่เส้นถนนทางเดินกั้น ดวงตาสีฟ้าคราม แอบเซ็กซี่ ส่งผ่านมาเป็นสายรุ้งสีทอง ทอดสะพานส่งตรง มาถึงดวงหน้าขาวผ่อง ระบายสีแก้มกลายเป็นสีชมพูหวาน ไปในชั่วพริบตา ผมสะดุ้งตื่นจากภวังค์เมื่อเสียงประตูห้องนั้นเปิดออก พร้อมกับเลี้ยวขายาวของผู้ชายตัวสูงพอๆกัน เดินดิ่งตรงมา คนข้างนอกถ้าไม่รู้คงนึกว่าคุณอาทิเรียสกับเจ้านายของเขา เป็นพี่น้องคลานตามกันออกมา เขาเดินตรงไปที่ห้องครัวเล็กๆของแผนกการเงิน มือก็ถืออะไรบางอย่าง กระปุกข้าว ตายห่าละ เขาจะทำอะไรอ่ะ อย่าบอกนะ ว่าจะล้างมันน่ะ ผมแทบจะถลาออกจากโต๊ะทำงานไป เมื่อสังเกตเห็นคุณเลขาคนสนิทของคุณคลาม ถือกระปุกข้าวออกมาที่อ่างล้างจาน ที่ข้างแผนกของผม คุณอาทิเรียสครับ ทำอะไรครับ เขาหันมาสบตากับผมอยู่ครู่หนึ่งแต่ก็ไม่ตอบอะไร มือหนาวางกล่องที่มีเศษอาหารติดอยู่นิดหน่อย เปิดน้ำใส่เท่านั้นแหละ ผมรู้เลยว่าจะล้าง ไม่ต้องครับ เดี๋ยวผมทำเอง ผมขอร้องล่ะครับ ผมฟัง แค่คำสั่งเจ้านาย งั้นเดี๋ยวนะครับ ผมอดรนทนไม่ไหว เดินปรี่เข้าไป ในห้องของท่านประธานหน้าหล่อแต่จิตใจแสนจะร้ายกาจ ผมเคาะประตู3 ครั้งเหมือนทุกที ถึงจะโมโห หรือรีบร้อนแค่ไหนก็ไม่ลืมเรื่องมารยาท เข้ามา แม่บ้านก็มี ทำไมต้องใช้คุณอาทิเรียส ล้างด้วยล่ะครับ ล้างอะไร ยังจะถามอีก ก็กระปุกข้าวของผม คุณช่วยสั่งให้คุณอาทิเลียสหยุดล้างได้ไหมครับ ผมจะออกไปล้างเอง ไม่ แต่คุณอาทิเลียสเป็นเลขาของคุณนะครับ แล้ว คำถามของพวกคุณนี่ช่าง ผมลอบถอนหายใจดังแรงออกมาต่อหน้า ของคน ที่กำลังทำหน้าทำตาเป็นทองไม่รู้ร้อนอย่างเขา งั้นผมจะไปช่วยเขาล้าง จะไปช่วยเขาล้างทำไม เขามีตำแหน่งเป็นเลขานุการของท่านประธาน ใช่ เขาเป็นลูกน้องของผม ผมจะไปทำเพราะ เขาเป็นหัวหน้างานของผม เขาเป็นเลขานุการของผม เป็นเจ้านายคุณ ก็จริง แต่คุณเป็นเมียผม เพราะฉะนั้นไม่ต้องทำ ออกไป เก็บของ แล้วเตรียมตัว กลับบ้าน คำพูดเนิบนาบ ชัดเจน แต่หนักแน่นของเขา เล่นเอาผม อ้าปากหวอ ใบหน้าของผมร้อนชา ยังกับเอาหน้าไปซุกกระทะทองแดงร้อนๆได้แต่ กระพริบตาปริบๆหันหน้าหันหลัง จะไปทางไหนดี เพราะมัน ไปไม่เป็น ประตูทางออกอยู่ทางนั้น อ๋อ ขอโทษครับ ขอตัวนะครับ คนใจร้ายชี้นิ้วไกลๆให้ผมออกไป ทางประตูที่ผมเพิ่งเดินเข้ามา ผมกลับ หลังหัน อย่างกับทหารรับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชา ก่อนจะไปออกรบ หน้าแดงจนน้ำตาคลอเลย เฮ้ย เขินอีกแล้ว คุณเป็นเมียผม เอ้ย ผมเป็นเมียคุณ งั้นเหรอ จบตอนที่ 19 ลงไปแล้วนะครับ หวังว่านิยายวายเรื่องนี้จะทำให้คุณผู้ฟังมีความสุขในการรับฟังไม่มากก็น้อยนะครับ โปรดติดตามรับฟังนิยายวายเรื่องนี้ในตอนต่อไปในวันถัดไปนะครับ